ชาวไม้ได้รถถีบบ่
โดย
แล้วเราอยากได้บ่
ได้แล้ว
เราแอวจะบ่
โดย
เราแอวว่าจังไดน่ะ
ยังได้รถ
เห็นหมู่ได้อย่างไรอยากได้เนาะแล้วเนาะ
โดย
ธรรมดาของเด็กน้อยแหล้ว
โดย
ไผน่ะ
นางอ้อย
แล้วป้าอย่างอีกแล้ว
จักจิมาหยัง
เจอละมาอย่างอีกแล้วพี่น้อง
เอาแล้วไหมได้ยังเอาลง
อ๋อ แล้ว อ่ะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะนุ่งเสื้อแขนสั้นมาเลยเหมือนนี้เบาลิลูกเสื้อแขนยาวคาตบพี่น้องเสื้อแขนยาวตัวเดียวสีดำมาเลยเบาลิมักนุ่งสีดำนุ่งเสื้อไก่พี่น้องมื้อนี้ก็มาหาสาวแตงอ่อนอีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ลูกแล้วก็ลงโรงเรียนไปแล้วกินนี่ ทางอัน สาวแตงอ่อนเพิ่นก็ว่าอยากได้รถถีบบัดนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นน้องไม้ได้รถถีบ แล้วเลยอยากได้รถถีบ ลูกเราแหละอยากได้เราบ่ได้อยากได้ดอก แต่ว่าขี่รถถีบก็สิอันตรายอีกลูกเราก็บ่เป็นขี่ครับขี่ไปขี่สมมุติว่าขี่ตามทางก็ได้เวลาข้ามทางข้ามหยังพี่น้อง คนผัดชะเงึกอยู่แล้วยังยากอีกอันนั้นก็ได้พี่น้อง หลักๆนี่บ่อยากได้หรอกรถถีบนะให้เรานะข่อยนะเบาลีนะอยากได้น้ำอยากได้ในให้เราพี่น้องเอ้ยพอให้เราปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็พอได้คนน่ะคันขาดน้ำนะบ่มีหยังที่สิเฮ็ดได้ดอกพี่น้อง ปัจจัยหลักก็คือน้ำที่ต้องได้จัดการพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ะบ่มีน้ำนี่ก็แล้วโลดได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าอยู่ไสก็ คือกันพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวไปหาสาวแตงอ่อนกันเลยพี่น้อง สบายดีเด้อสาวแตงอ่อน
สบายดี
ได้เห็นลูกเจ้าเห็นนั่นบ่ เห็น ชาวไม้ได้รถถีบบ่
โดย
แล้วเราอยากได้บ่
ได้แล้ว
เราแอวจะบ่
โดย
เราแอวว่าจังไดน่ะ
ยังได้รถ
เห็นหมู่ได้อย่างไรอยากได้เนาะแล้วเนาะ
โดย
ธรรมดาของเด็กน้อยแหล้ว
โดย
ไผน่ะ
นางอ้อย
แล้วป้าอย่างอีกแล้ว
จักจิมาหยัง
เจอละมาอย่างอีกแล้วพี่น้อง
เอาแล้วไหมได้ยังเอาลง
อ๋อ เราลืมสิ้นเนาะ
แม่ มาคิด จะน้ำมันไล่มาไว้ค่ะ
ลืมเก็บ เออติดต่อพี่น้อง อยากได้รถที่พอขี่ไปโรงเรียนบ่เราขึ้นนะ
โดย
พี่น้องเนาะ
คันได้รถถีบเลยจิ สิไปโรงเรียนเลยเพิ่นว่า
สิบ่ขาดโรงเรียน
แม่น
เป็นมวยบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะทงรถถีบนี่ยังบ่สำคัญส่ำน้ำสร้างดอกสาวแตงอ่อนเนี่ย
แม่น
น้ำสร้างนี่เฮาพอได้ยวกกินคันเฮาบ่มีเงินซื้อน้ำก็พอได้ยวกกินได้
โดย เด็กน้อยมันบ่ได้คิดคือหาอยากได้
เด็กน้อยเนาะ
แม่น
เขาคิดบ่ได้ซ้ำว่าเป็นหยังสำคัญหรือบ่สำคัญหั้นนะ
แม่น มีแต่อยากได้รถอย่างเดียวหั้นแหละ
อย่างเดียว เห็นหมู่ได้ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เห็นหมู่ได้ก็เลยอยากได้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นหมู่ได้ก็เลยอยากได้พอได้ ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้พี่น้องเนาะขี่แข่งกันว่าซั่นซะลงโรงเรียนก็ยังยากลงแล้ว
โดย โดยคันลงโรงเรียนก็บ่ให้ถือไปโรงเรียนพู้นโรงเรียนมยังให้มันถือไป
เจ้าอ้อย โอ้โรงเรียนมจังได๋เรากำลังป.1
แม่น ยังน่ะ คลิป ไปมัน
ไปโรงเรียนไปเจ้าอ้อยไป
เลิกเพียงมาไปเออใช่นะเออไปนั่นแหละ
เราอ้อยเอา ลูกเราพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ ไป
ได้อ้อยไปเนาะลูกเจ้าเนาะ
แม่น
เพราะว่าด้วยพัฒนาการแล้วช้าพี่น้องเนาะต้องเข้าใจตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ย พัฒนาการแล้วช้าและก็อีกอย่างก็ได้ FC เจ้าตัวจริงก็มีได้สาวแตงอ่อนเลยเพิ่นนำเม่นทุกคลิปเลย FC ตัวจริงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มักสาวแตงอ่อนว่าสาวแตงอ่อนนี่เป็นคน ซื่อๆพี่น้องเนาะบ่มีผิดมีภัยต่อไผว่าซั่นซะเอาพี่น้องเนาะ
มื้อนี้บ่ได้อยู่มื้ออื่น
ไปใช้มื้ออื่น
เกี่ยวข้าว
เพิ่นบอกบ่
แม่นเพิ่นโทรมาอันนี้ค่ะ วานนี้แล่ไปนำเขาเพิ่นว่าบ่ได้บอกวานนี้ เขาพอคนว่าคันบ่พอคนเลยสิบอกอันนี้ว่าเขาว่าพอคนเลย
โอ้
อันนี้มันเราหาเองอันนี้ค่ะ
ไผหาเองเจ้าของนาบ่
หมู่หั้นแหละเขาโทรมาหาหมู่แล้วหมู่หา
โอ้
บางน้องเว้าว่าป้าหั้นเด้ผู้เคยได้กินเคยอยู่เคยได้กินนำลาวอะ
แม่เฒ่าอ้าย
แม่น
นั่นดอ
แม่น
โอ้ บ่แล้วพาข่อยไปเด้อ
แม่น
พาข่อยไปเพราะว่าข่อยสิไปซื้ออันนั้นให้เจ้าซื้ออันในผักหัวผักบัวเนาะ
แม่น
จุกเท่าราคานะ
จุกเช้า
สักสองจุกก็พอแล้ว ปลูกพี่น้องไปปลูกหลายแท้นานน้อยนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปปลูกพอได้อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นซื้อมาเก็บไว้บ่ในผักมื้อนะ
แม่น
เก็บไว้บัดฮอดมื้อปลูกจังปลูกแม่นบ่
โดย
เราเฮ็ดไว้ขายเลยให้คนทั่วไปแบบอยากปลูกอยากหยังอยากกินแบบนี้บ่
โดย
โอ้ แล้วปลูกอยู่ไสน่ะดูเดินเฮือนแล้วน่ะบ่
เฮือนหน้านี่ก็ไปเมื่อเช้านี้ละมัดหัวอยู่ สิปลูกผักแล้วค่ะ
โอ้ ไปนั่นแล้วก็พอได้ขายนั่นแหล้วเนาะ
แม่น
พอได้ขายไปนั่นแล้วคันทำมีหัวมีห้าวว่าซั่นซะ
แม่น
ด้วยความที่เจ้าแตงอ่อนในเราคนบ่ได้จักปานนั้นพี่น้องพอสิได้มัดหัวมัดห้าวนะ เราก็เลย ส่ำนี้ว่าซั่นซะ โอ้ แล้วสิไปอีกบ่เฮือนบ่าวอ้าย
ไปว่าสิกินแม่กินหยังแล้ว
เออไปแล้วไปท่าข่อยเด้อแล้วข่อยสิแล่นเข้าไป
แม่น
คันจะไปบัดข่อยจบคลิปนี้ก่อน
แม่น
ให้เราพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะสิไปซื้ออันหัวผักบัวให้เราเลยบ่ได้ให้เรามาปลูกบ่ได้จะเอาไปกินกับมะขามเบิดน่ะ ซื้อ
บ่ได้กินนะครับ
พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวอ้อยก็อยากได้แต่รถถีบเนาะแล้วคือชำนาญแล้วเด็กน้อยชีวิตของเด็กน้อย
แม่น แม่น
เห็นหมู่ได้หยังก็อยากได้น้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราบ่เป็นปากเป็นเว้าอะนะ ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นก็ต้องปากต้องเว้าต้องเว้าเป็นเว้าเป็นตาแพงเป็นตาฮักได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่เพิ่นก็ตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องพัฒนาการก็ช้า ว่าไงสมอง ช้าถ้าเฮาเว้าแฮงเพิ่นแฮงบ่ปากเลยเนาะ
โดย
แต่เขาจะเว้าแฮงนี่แฮงบ่ปากเลยบ่
แม่น
คันได้ฮ้ายหมู่แล้วอุดๆอุ่นอูอยู่ได้
แม่น
แม่นๆ คันได้ฮ้ายหมู่แล้วอุ่นอูอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อัน เว้านำไผเลยได้น่ะ แล้วคนพัฒนาการช้า คนแบบว่า บ่พอน่ะบ่พอแบบสิอัน สิร้อย ประมาณ 60-70 นี่แหละ อยากให้เราได้เรียนหนังสือแล้ว พอสิได้นั่น เงิน20,000วันนี้เจ้าไปซื้อหยังเงิน20,000ข่อยให้วัน
สิปิ้งไก่กิน
ฮะ
สิปิ้งไก่กิน
คืนนี้บ่
แม่น
โอ้สุดยอดสุดยอด หน้าปากทางนี่บ่
แม่น
พอได้กินแล้วคาบแล้วเว้นไปได้พี่น้องเอ้ยจำนั่นแหละ ฮ้ายพี่น้องเนาะปานนั้น FC ยังให้เบาลิอยู่เบาลิมาแล้วบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย ที่แท้ชาวแตงอ่อนนี่คอยช่วยเราตั้งแต่เจาะน้ำให้ตะกี้พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่แล้วผัวเรายังหนุ่มเนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
จื้อได้บ่ข่อยเจาะน้ำให้ตะกี้
จื่อ
แล้วก็ซื้อสังกะสีมามุงให้นี่พี่น้อง ไปซอยแล้วตะกี้ผู้ใดบ่ได้แม่นได้ทอดแต่เดียวนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮามาถ่ายทอดแต่เดียวนี้ บางคนอาจสิมาเบิ่งตอนที่ว่าพ่อเฒ่าสุนทรนี่เชียร์นี้ ว่าเบาลิก็มาถ่ายตอนนี้ ที่จริงเบาลิถ่ายมาตั้งแต่ เรายังหนุ่มพุ่น บ่าวลำเพลินพามาถ่าย3 ปีแล้ว
แม่น
เนาะ
แม่น
เห็นบ่
แม่น
3 ปีแล้วได้บ่าวลำเพลินพามาถ่าย ตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่อัน แกงแฮดบ่ถ้าเจ้าไปอยู่แกงแฮดบ่
โดย
ไปอยู่นำกันบ่แกงแฮด
โดย
ฮะ ถือว่าโดนพอสมควรได้พี่น้องเอ้ย นั่นก็ได้ โดยพี่น้องเนาะ โอ้ยเล็กแต่เล็บก็เสียอัน โดนจบเจือผัดตัวนี้ว่าค้ำไว้ ເຈັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນບໍ່ຕັດ ມັນເປັນເລັບຈີກເດ້. ໄກ່ກໍລ້ຽງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີອັນນັ້ນເນາະ ບໍ່ມີ ຫົວມີຮາວເນາະ
ໂດຍ ໂດຍ
ຈັກລ້ຽງຫຍັງກໍລ້ຽງບໍ່ໄດ້. ມື້ອື່ນຊິໄປຮັບຈ້າງແຕ່ເຊົ້າອີກນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ປ້າແຕ່ນາງອ້ອຍນະບໍ່ໄຫວ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄປຮັບຈ້າງກໍມື້ລະເທົ່າໃດກໍໄປ ພໍໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳມາຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກ ຊື້ອັນປີ້ງໄກ່ໃຫ້ລູກເນາະ.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ເຮືອນຕົວເອງເດ້ ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ເຮືອນແມ່ເດ້.
ເຮືອນຕົວເອງ.
ເຈົ້ານີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ອັນເດ ຄືອັນພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນເຄີຍບອກເຈົ້າແລ້ວວ່າ ທຸກກໍໃຫ້ທຸກຢູ່ເຮືອນເຮົາເດີ ມີກໍໃຫ້ມີຢູ່ເຮືອນເຂົາ ສົມມຸດວ່າເຂົາມີເດ້ ເຮົາບໍ່ມີສິດຊິໄປກ້າວຫຍຸ້ງຂອງເຂົາໄດ້ ເຂົາມີ ກໍປະໃຫ້ເຂົາມີ ໄປນັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄືນ້ອງໄມ້ລາວໄດ້ກໍຍິນດີນຳລາວ ແມ່ນຢູ່ເຮົາຢາກໄດ້ກໍເຮົາກໍ
ໂດຍ
ແລ້ວແຕ່ບຸນແຕ່ວາສະໜາເຮົາໄດ້ ຢາກ ໄດ້ກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ບຸນວາສະໜາລາວ ເຮົາວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສາວແຕງອ່ອນຄົນເວົ້າແບບຖາມຄຳຕອບຄຳອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄົນບໍ່ມັກເວົ້າວ່າຊັ້ນຊະ ຄົນບໍ່ມັກເວົ້າປານໃດ. ເຈົ້າ ອັນແຕ່ກີ້ເຈົ້າເຄີຍມີຜົວຜູ້ໜຶ່ງ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຈັ່ງປະລາວແຕ່ກີ້?
ປະນຳບໍ່ໄດ້ເຮັດຮີດເຮັດຄອງ.
ຜິດຮີດຜິດຄອງ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຮີດເຮັດຄອງ.
ຈັກປີຕອນເຈົ້າເອົາຕະມິດນະ?
2 ປີ.
ບໍ່ນະ ຈັກປີຕອນເຈົ້າເລີ່ມເອົານະ? ຕອນເຈົ້າຈັກປີ?
ຕອນເຮົາຫະ ຫວ່າງ 20 ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຮອດ ຫຼືຮອດບໍ່?
ຮອດ. ໄປນາ.
ໃຄແນ່ແຕ່ເຂົາຈັບໄປແລ້ວໂຈນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄຫ້ເບິດຄືນບໍ່ໝໍນະ?
ໄຫ້.
ເຈົ້າກໍໄດ້ຍິນບໍ່?
ໄດ້ຍິນ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ແຄມທາງຫັ້ນກໍລຸກໄລ່ ເອົາໄຫ້ອືດໆໃນຫ້ອງການນະ.
ແມ່ລາວຈະບໍ່ອີ່ຕົນບໍ່?
ອີ່ຕົນເຮັດໄດ້ຈະເປັນເລີຍ ເຄື່ອງເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງ. ກໍບໍ່ຈັບ ອັນນີ້ແຮງເສຍຫຼາຍ ລາວວ່າເຮັດອີກຄືເກົ່າ ເຂົາບໍ່ຈັບ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ ຊິປາດຄໍແມ່ຕົວເອງ.
ແມ່ນ.
ຊ່າງເປັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທຳມະດາໄດ໋ ຄົນຈິດໃຈໂຫດຫ້ຽມເດ້.
ແມ່ນ.
ອໍ ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ คนชาวบ้านผวางเขาไล่จนเอาปืนไล่ยิง
แม่น
ว่าเนี่ย
แม่น
ขี่รถท่อดังอีก เพิ่นว่าสิรอดไปลี่อยู่เนาะ
โดย
ได้ก็บ่รอดคือเก่า
แม่น
จับไปขังคุกไว้พี่น้องเขาบ่สอดแท้ๆไปเฮ็ดผิดนี่ นี่ล่ะทำความดีดีกว่าที่เฮาสิไปเฮ็ดผิดทั่วทีป พี่น้องเอ้ย คือสาวแตงอ่อนนี่ไปลิ้นนะเจ้าไปลิ้นอยู่เฮือนน้องไม้แล้วก็เฮือนแม่เฒ่าอ้ายนะบ่
แม่น
สองเฮือนนี่บ่
แม่น
ส่วนมากเบิ่งหั้นแล้วเวลาเฮาไปลิ้นก็จักหน่อยเขาเจ้ารำคาญก็มี เฮาไปลิ้นก็ไปลิ้นก็เป็นมีหมดไปส่งคันเฮาสิไปเผาเขาอยู่หั่นก็บ่ได้เด้สาวแตงอ่อนเด้
โดย โดย
เฮาก็อยู่เฮือนเฮาหรือว่าอยู่เฮือนแม่เฮาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไป
โดย
เอาพี่น้องเนาะเฮือนเราก็แดดเด้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาอยู่ย้อนมันแดดนี่แหละเนาะ
โดย
แดดแฮงเฮือนเจ้า
แม่น
เมื่อคืนนี้นอนในหรือนอนนอกเมื่อคืนนี่
นอนใน
อ๋อผู้ใดยังบ่ได้จับไปเบิดเนาะโจรนี่
โดย
คนธรรมดาลางเทื่อก็ได้แต่ว่าเหมือนโจร
แม่น
ผู้ใดรับกวาดก็แปลนเบิดแล้วพี่น้องบาดนี้นะ แปลนเบิดคักล่ะ ห้องครัวก็บ่มีเฮือนเราพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ต้องเข้าใจ FC ที่เข้าใจชาวแตงอ่อนที่บ่มีผู้ช่วยบ่ทันมีผู้ช่วยแบบว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้นี่พี่น้องเรื่องวีรกรรมแล้วแต่ย้อนกลับไป แต่กี้นะมัน FC ดราม่าด่าหลายหลายแต่กี้เนาะชาวแตงอ่อน
แม่น
ก็เลยเฮ็ดให้ FC นี่เพื่อที่ตัดสินใจช่วยนี่ก็บ่ได้ง่ายได้พี่น้องเอ้ย ถ้าคนใดที่ว่าบ่มีดราม่าปานใดน่ะใครแน่พี่น้องแต่กี้ดราม่าให้กันก็บ่เท่าแต่กี้เนาะ
โดย
ให้กันตลอดแต่กี้นะ
โดย
เข้ามายามใดด่ากันอีกแล้วเข้ามายามใดด่ากันอีกแล้ว
แม่น
ว่าบ่เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเราไล่เจ้าหนีเรื่อยเด้
โดย
เจ้าก็หนีมันบ่ตะกี้ ก็เลยหนี บัตรสิ้นเดือนอีกก็สิไปเอาเงินอีกบ่นี่
ฟังเบิ่งเพิ่นว่าให้โทรล่วงหน้าเพิ่นว่า
โอ้คันเงินโอนเข้าบัญชีแล้วเพิ่นจังสิให้ไปเอา
แม่น
เพิ่นย้านเงินบ่เข้าบัญชีบ่
แม่น
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่จักคือกันเนาะ
แม่น
เจ้าหน้าที่ธนาคารหั้นนะ
แม่น
โอ้ อากาศก็แดดแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย แดดอีหลีอลอเกี่ยวข้าวกันยังเละๆอยู่ ประมาณอีก 2-3 วันเบาลิก็ได้น่าสิแล้วพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนดอก 2-3 วันนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบาลิอัน จบคลิปนี้เบาลิสิออกไปอันคราวหนึงแล้วก็สิเข้าไปหาแม่เฒ่าอ้ายบัดนี้ สิไปถาม แล้วก็สิไปซื้ออัน ผักบัวให้เจ้ามาปลูกนี่บัดมื้อจะปลูกแล้ววันศุกร์เนาะ
โดย
วันศุกร์แปลว่าสนุกสบายแบบนี้บ่จังปลูก
โดย
มันมื้อใดถ้าเป็นพิษเป็นภัยนะ
วันอาทิตย์ก็บ่ได้
เป็นอะไรล่ะ ฮ้อนบ่
ไปปลูกก็บ่ได้กิน
ฮ้อนหนบ่
ตาย แม่น
โอ้ มันฮ้อนมันหน
แม่น
โอ้ ไผพาเว้าซะแต่ก่อน ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่าเขาเว้า
โอ้ ผู้เฒ่าเขา ไปแน่แต่ชายแตงอ่อนมีโทรศัพท์พี่น้อง เราอยู่ไสก็พอได้เฮาโทรตามได้ โทรศัพท์ก็บ่แม่นดอกว่านั่นก็แม่เราเอาให้เนาะ
แม่น
ของเก่าแล้วบ่
โดย
ลูกสาวเราซื้อให้ใหม่แล้ว เราเอาของเก่าให้บ่
โดย
โอ้ ก็ดีแท้ ลูกสาวเรายังซื้อให้ใหม่เนาะ มาข้าวนี่จะมามื้อละถ้วยบ่
โดย
กินเบิดบ่มื้อละถ้วย
บ่เบิด บางเทื่อก็ตะแลงยังได้อุ่นอีก
โอ้ ข้าวนี่โลหนึ่งก็ 14 15 พัน บ่เกิน 16 พี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่
โดย
ถ้าข้าวเหนียวแล้วล่ะ ข้าวเก่านะ 13 พัน หรือ 12 13 14 นี่แหละ บ่เกิน 14 ซะ ข้าวเก่า แล้วก็ข้าวเจ้านะ ถ้าเป็นข้าวเจ้านะ 25 หา 27 พี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าได้นะ เบาหลีเคยซื้ออยู่หลัก 35 พี่น้องเนาะ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่าซื้อข้าวคือแพงแท้โล 27,000 27,000 น่ะ มันเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ถ้าข้าวเจ้านะมันก็มีหลายแบบ ตัวแข็งก็มี ตัวอ่อนก็มี ข้าวเจ้านี่ เขาเฮ็ดเป็นสอบเป็นสอบเป็นนั่นไว้พี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเลือกเอา ว่าซั่นซะ เวลาซื้อข้าวแล้วย้าน FC เข้าใจผิด คิดว่าซื้อคือแพงแท้จังซั่นซี้นะพี่น้อง มันคนละข้าวได้บางเทื่อ แล้วก็มันคนละพื้นที่อีก บางเทื่อข้าวเก่ามันก็ถูก ข้าวใหม่มันก็แพง ยามนี้นะ เพราะว่าการซื้อข้าวอัน ถ้าเป็นข้าวเปลือกนี่ ข้าวใหม่นี่เพิ่นสิซื้อนี่ 6,000 6,500 เพิ่นโฮงสีซื้อนะ ถ้าเป็นข้าวเก่าบาดนี้ ข้าวเก่าเปลือกนะ สิประมาณ 4,500 พี่น้องเอ้ย มันเกินกันปานนั้น มันก็เลยเฮ็ดให้ราคาแตกต่างกัน FC ผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็มีเด้อ อัน FC นี่พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งผ่านๆ หั้นนะพี่น้อง ผู้บ่ได้ตั้งใจเบิ่งว่าซั่นซะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้ อันคอมเมนต์เว้าให้หั้นนะ เบาหลีบางเทื่อเบาหลีก็ต้องได้ลบออก เพราะว่าคอมเมนต์เว้าให้โดยบ่เป็นข้อมูลความเท็จจริงก็มีพี่น้อง โดยเฮาที่บ่ได้อธิบายหยัง เฮาต้องถามกันดีๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิเม้นนะโลด ว่าซั่นซะ อาบอยู่บ่น้ำคืนนี้ซะจัง
อาบ
เออ อาบน้ำหน่อยเด้อ เวลาไปหลิ้นนำหมู่ หมู่จั่งบ่กุยเจ้าใด
แม่น
จักหน่อยหมู่กุยเจ้าเฮ็ดได้จ้ะ คนเฮา
แม่น
จักอาบน้ำอาบใน อาบน้ำแล้วก็หวีผมให้ลูกให้เต้าก่อนลงเฮียน
โดย
เด้อ อาบให้พร้อมเด้อลูกเจ้ากะ
โดย
เออ เจ้าต้องอาบให้ลูกเจ้าพร้อม อาบให้ลูกเจ้าพร้อมแล้ว เพราะว่าลาวแฮ่งไปนำหมู่เนาะ
โดย.
นายครูอันคุมให้เข้าก็บ่เข้าลางมื้
อ แม่น.
ลูกเจ้านะ
แม่น.
จักเพิ่นเป็นหยัง
จัก.
ลาวลงอยู่ แต่ว่าลาวบ่เข้าห้องเนาะ ลางมื้อเนาะ
แม่น.
ก็แล้วแต่เพิ่นดอกนะ เพราะว่าคันลงโรงเรียน คันบ่เข้าห้องมันก็บ่ได้หนังสือพี่น้อง เฮาบอกก็บ่ฟัง บางเทื่อนะ ลาวเป็นออทิสติกบ่พี่น้องเนาะ แบบว่าออทิสติกแน่นะ ก็เลยบ่นั่น บ่พัฒนาการไวคือเด็กน้อยผู้อื่น เด็กน้อยผู้อื่นนี่พัฒนาการไวเนาะ
แม่น.
ไวกว่าเจ้า ไวกว่าลูกเจ้า ว่าซั่นซะ
แม่น.
เนาะ มีแต่ว่าบอกลาวสาวอ้อยนะว่า เพิ่นได้ก็อย่าเพิ่น ว่าซี่ มันเป็นของเพิ่น แล้วเฮาสิไปให้อยากได้ อันเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาทุกข์เฮายากเนาะ
โดย.
ต้องเข้าใจในความทุกข์ความยากของเจ้าของได๋
โดย.
บ่แม่นเฮาให้ อยากได้หยังให้เอา ให้เอา ก็คือว่าแล้ว ลาวเด็กน้อย ลาวบ่จักทีบ บ่จักทีบเด็กน้อย คันพาลาวไปเกี่ยวข้าว เขาบ่เอา
แม่น.
แม่นบ่ หรือเขาเอาอยู่บ่
เขาบ่เอาเด็กน้อย
อ๋อ เด็กน้อยแล้วเขาบ่เอาพี่น้องเอ้ย
โดย.
บ่ติเพิ่นแล้วเนาะ เกี่ยวข้าวบ่ได้เนาะ
แม่น.
โอ้ โดย โดย เอ้า พี่น้องเนาะ ถือว่าโอเค เข้ามาหาสาวแตงอ่อนมื้อนี้ก็ได้ มีแต่ว่าให้ FC เบิ่งแยงนำกันพี่น้องเนาะ สาวแตงอ่อนเบาอีหลีก็ได้ ให้ได้เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 ส่ำนี้ พอให้ลาวซื้อปิ้งไก่กินนี่แหละพี่น้อง FC ก็พิจารณานำกัน เบิ่งแยงนำกันพี่น้องเนาะ สาวแตงอ่อนลาวก็คนอาภัพ กำพร้ากำพร้อยผัวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ปากบ่ติงดอก ถามคำตอบคำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค สาวแตงอ่อน จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮง เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อ แล้วข้อยสิเข้าไปซื้อหัวผักให้นำแม่เฒ่าอ้าย
โดย
เด้อ สบายดี